นี่พวกเธอ ไปเอาคลิปนี้มาจากไหน เป็นคลิปแอบถ่ายฉันในห้องน้ำใครเป็นคนทำฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเจ๊ผมเห็นเขาแชร์ทั่วออฟฟิศแล้วนะครับเจ๊
นี่ลุง นี่มันห้องน้ำหญิง ลุงมาทำอะไรที่นี่ ลุงใช่ไหม ที่เป็นคนแอบถ่ายคลิปฉัน แล้วปล่อยทั่วทั้งออฟฟิศเลย
ไอ้มนเอ็งมาดูนี่สิ โคตรเด็ดเลย ไม่คิดเลยนะว่าเจ๊เขาจะแอบซ่อนรูปแบบนี้เขาจั๊ว
เออว่ะ เจ๊แม่งเด็ดจริงๆ โอ้ว่าแต่มึงไปเอาคลิปนี้มาจากไหนวะ มึงเป็นคนถ่ายใช่ไหม
มึงเงียบไว้เลยนะ
นี่ เวลางานทำอะไรอยู่ตรงนี้ พวกเธอดูอะไรอยู่แนวมาดูซิ
คลิปแบบเนี้ยผู้หญิงเขาไม่ดูกันครับเจ๊
เถอะนะขอดูหน่อย นี่พวกเธอ ไปเอาคลิปนี้มาจากไหน เป็นคลิปแอบถ่ายฉันในห้องน้ำใครเป็นคนทำฮะ
ไอ้ตรงมึงอะ กูไม่รู้ละกูไปทำงานละ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเจ๊ผมเห็นเขาแชร์ทั่วออฟฟิศแล้วนะครับเจ๊
ฉันลบให้หมด และถ้าฉันรู้นะว่าใครเป็นคนทำฉันจะไล่ออกให้หมด เฮ้ย
กล้องนี่มันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ลุง
ครับเจ้านาย
นี่มันห้องน้ำหญิง ลุงมาทำอะไรที่นี่ ลุงใช่ไหม ที่เป็นคนแอบถ่ายคลิปฉัน แล้วปล่อยทั่วทั้งออฟฟิศเลย
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเจ๊ คือลุงมาดูว่าใครเป็นคนเอากล้องมาใส่ไว้ในห้องน้ำ ตอนนี้ พนักงาน เขาดูกันทั่วออฟฟิศแล้วครับเจ๊
ฉันจะเชื่อใจลุงได้ยังไงคนสมัยนี้ไว้ใจได้ซะที่ไหน
อย่าว่างั้นอย่างนี้เลยนะเจ๊ ที่ลุงเป็นอย่างนี้ ลุงก็ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ใช่ไงนะเจ๊ ที่ลุงเป็นอย่างนี้ อย่าไปบอกใครนะ อายเขาเป็นเหมือนกัน
นี่ลุงเป็นกระเทยเหรอ
เจ๊ยังจะมาขำอีก
ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย ถ้างั้นแล้วใครอ่ะ ที่เป็นคนแอบถ่ายคลิปฉันในห้องน้ำแล้วปล่อยทั่วทั้งบริษัทอ่ะ งั้นเอานี้ ลุงช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ได้ครับเจ๊
ลุงก็แกล้งสารภาพไปเลยว่าลุงเป็นคนทำ เดี๋ยวที่เหลือฉันจะจัดการเอง พวกเธอสามคนมานี่สิ ฉันรู้แล้ว ว่าใครเป็นคนที่แอบถ่ายคลิปฉัน
ใครเป็นคนแอบถ่ายเจ๊ตอนเจ๊เข้าน้ำครับเจ๊ ใครเหรอครับเจ๊
ลุง ฉันขอไล่ลุงออก ฉันมีคลิปหลักฐาน ว่าลุงแอบกลับไปเก็บกล้องอยู่ในห้องน้ำหญิง
เจ๊ครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมมีภาระเยอะแยะที่ต้องเลี้ยงดู ไหนจะพ่อไหนจะแม่ค่ารถค่าบ้าน ตอนเนี้ยยังเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลยนะครับเจ๊อย่าไล่ผมออกเลยนะครับเจ๊ครับขอร้องครับผมลำบากจริงๆ
ผมว่าแล้วไอ้แก่นี่แก่แล้วยังไม่รู้จักเจียมตัวหื่นการแบบเนี้ยออกจากบริษัทนี้ยิ่งดีเลย
ใช่คนแบบแกนี่แหละ หื่นกามไม่พอตอแหลจริงๆใส่ร้ายคนอื่นไปทั่วใส่ร้ายได้แม้กระทั่งกับคนแก่และคนที่ลำบากเลวไร้สันดานจริงๆ
หมายความว่าไงครับเจ๊ ที่มาว่าผมแบบนี้
อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ดูนี่
หยดไปแล้วเปล่าวะ
เจ๊ เห็นไหม เขาเอากล้องออกมาจากห้องน้ำผู้หญิงอะ
เป็นไอ้หื่นนี่จริงๆด้วย คอยดูนะฉันจะจัดการมันให้สาสมเลย
ไอ้ตรง ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ ที่แท้มึงก็เป็นคนปล่อยคลิปนี่เอง กูไม่น่าคบกับมึงเลย
ผมขอโทษครับเจ๊ ผมไม่คิดว่าเจ๊จะใช้ห้องน้ำนี้ครับ
คนแบบแกนี่แหละ ไม่สมควรที่จะอยู่ในบริษัทนี้ สันดานหมาจริงๆออกไป